ตอนนี้ผมได้ลัง Q สองพันยี่สิบสาม มาแล้วนะครับ ลังสุดท้ายของปีนี้ ลังต่อไปจะเป็น A สองพันยี่สิบสี่ แล้ว Super Treasure จงมาโอมเพียง ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ เปิดมาคันแรกเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ จากชุด Hot Wheels Moto คันนี้ก็จะเป็น Honda Super Cub นะครับ สีเหลืองสีที่สองนะฮะ สีที่หนึ่งจะเป็นสีฟ้านะ แล้วก็ จี เอ็ม ซี Hummer อี วี นะครับ รถ Hummer เนี่ยตกลงปีนี้ออกมา สี่ คัน ก็คือมี Barbie คันหนึ่ง แล้วก็อันเนี้ยมี สาม สีนะครับ มี Red Edition ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน หนึ่ง คันเนาะแล้วก็มีสีขาวกับสีเขียวเมื่อกี้นี้นะครับ เฮลิคอปเตอร์ Skyfire นะครับ เฮลิคอปเตอร์ในชุด Hot Wheels Rescue ออกปฏิบัติการช่วยเหลือผู้คน แล้วก็รถเด็ดประจำลังนี้คันแรกนะครับ Koenigsegg Gemera สีที่สองนะครับเป็นสีแดง สีแรกเป็นสีเหลือง ผมว่าสีเหลืองไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าสีแดงเนี่ยสวยเลยนะ คือผมชอบรถสีแดงมากเลยนะ จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนนะฮะ สวยมากๆ Limited Grip นะครับ รถกระบะแต่ง คันสวยอีกเช่นเดียวกัน คันนี้ก็สีที่สองนะครับ คันแรกเป็นสีดำแดงนะครับ แล้วก็เป็นรถใหม่ของปี สองพันยี่สิบสาม ด้วย Celerio จี ที นะครับ อันนี้เราเห็นกันไปแล้ว มากับหลังที่แล้วไปแล้วเรียบร้อยนะครับ รถสไตล์สายแข่ง สีแดงอีกเช่นเดียวกัน อ่า แล้วนี่ก็ Batman The Animated Series สีทองนะครับ มากับหลังที่แล้วไปแล้วเช่นเดียวกัน แต่สีทองก็สวยดีนะอันนี้ อ่า แล้วก็รถประหลาดของลังที่แล้วนะครับ Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ เอส ที ไอ สีที่สาม อันนี้แบบ คือปกติเขาจะมีแค่สองสีฮะ แต่อันนี้ออกมาสามสี เราให้ฟังในคลิปที่แล้วไปแล้วเนาะ Honda Super Cub Custom นะครับ เรามาเทียบกับ Honda Super Cub ธรรมดา ต่างกันไหม เฮ้ย ก็ต่างกันอยู่นะ ถ้าใครชอบรถคัสตอมก็ต้องคันซ้ายนะครับ ชอบรถธรรมดาก็ต้องคันขวา ชอบคันไหนมากกว่ากันครับ รถเด็ดคันต่อไปนะครับ หนึ่งเก้าแปดหก Toyota Van สีเลือดหมูนะ คันนี้เป็นสีที่สองนะครับ สีที่หนึ่งเป็นสีแทน อันนี้ก็เป็นรถตู้นะครับ หรือรถแวนที่ออกมาสวยมากๆนะครับ จาก Toyota อ้าว เท่านั้นยังไม่พอคันต่อไปก็เด็ดนะฮะ เพราะว่ามันคือ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo สามจุดหก แต่ว่าเป็นรถการ์ตูน เฮ้ย ปีนี้ Hot Wheels กล้านะฮะ ทำรถการ์ตูนออกมา นี่เป็นรถดีๆทั้งนั้นเลย มีรถ Fast and Furious สอง คันนะครับ แล้วก็นี่แหละ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง นะฮะ โอ้โห มิติใหม่เลย อ่าชุด Hot Wheels Sky Show นะครับ คันนี้ชื่อว่า Cloud Cutter นะครับ เป็นเครื่องบินหรือเป็นรถไม่รู้ เหมือนเครื่องบินแต่มีล้อนะฮะ รถตัดเมฆเหรออ่ะก็ดูดีเหมือนกัน เอ้ย จริงๆ คันนี้ผมก็ว่าผมชอบอยู่นะ Land Rover Series สอง นะครับ เป็นรถจี๊ปไหม เป็นรถอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ดูแล้วงงๆ แต่ว่าเท่ดีนะ เป็นรถที่เพิ่งออกใหม่ในปีนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าเขาไม่มี New สองพันยี่สิบสาม เนาะทำไมบางคันมีบางคันไม่มีนะฮะ เออ งงกับ Hot Wheels เหมือนกัน แล้วก็ สาม นิ้วต้องมานะครับ กับรถเบอร์ สองร้อยห้าสิบ ของเรา McLaren Solus จี ที นะครับ รถออกใหม่ปีนี้เราก็ไม่มี New for สองพันยี่สิบสาม เหมือนกันนะฮะ เออทำไมไม่มีนะ แต่ว่าปลายปีเนี่ยมีแต่รถใหม่ๆนะครับ แต่คันนี้ไม่ใช่เนาะ Cadillac Sevilla นะครับ เห็นกำลังที่แล้วไปแล้วนะ แล้วก็มี Sand Burner นะครับ เห็นกำลังที่แล้วไปแล้ว เช่นเดียวกัน สีเขียวสวยๆนะฮะ คันนี้รถลุยทะเลทรายชุด Baja Blazers นะครับ แล้วก็ Then and Now นะฮะ คันนี้ Dodge Charger ห้าร้อย สีม่วงเท่เลยทีเดียวนะ แต่ผมชอบอีกคันหนึ่งมากกว่า ชอบ Hellcat มากกว่านะครับ เอ้ย อันนี้ได้มาสองคัน Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo นะครับ คันที่สอง แล้วก็มี El Camino นะครับ อันนี้ก็เห็นกับลังแล้วไปแล้วเรียบร้อยเนาะ รถบอกทรงไม่ถูกเป็นกระบะเหรอ เออ เหมือนเป็นรถกระบะเลยเนาะคันนี้นะครับ Mitsubishi Pajero Evolution นะครับ Rally Art ด้วย นี่นะ ถึงแม้เขาจะบอกว่าแปะ Rally Art จนเกลื่อนเลย แต่ว่ามันก็ดูขลังดีนะสำหรับรถที่มีแบรนด์ Rally Art แปะอยู่นะครับ แบทแมนคันที่สองครับ แล้วก็รถแรลลี่นะครับ Audi Sport Quattro สีขาวคาดเหลือง คันนี้ก็สวย เอ๊ะข้างหน้าเนี่ย นึกว่าเขาทำแตก อ๋อ ปรากฏว่าเขาตั้งใจนะฮะ ให้เป็นช่องระบายอากาศนะครับ แต่ดูแล้วแบบ เฮ้ย รถแตกหรือเปล่านะ เออ ก็งงอยู่นิดนึง อ่า แล้วก็ตูน Twin Mill นะครับ รถ Twin Mill ที่ทำเป็นรถการ์ตูนในชุดตูนนะ คันนี้ก็มาเช่นเดียวกัน แล้วก็เครื่องบินนะครับ Water Bomber รถ ไม่ใช่ เครื่องบินดับเพลิงนะฮะ Custom Small Block ก็มานะครับ รถตัวต่อ นี่นะครับ คันต่อไปมากับชุด Experimental นะครับ Clip Rod อันนี้จะเป็นรถที่เขาหนีบแบงค์ได้ อ่า มาดูด้านหลังว่าหนีบยังไง นี่นะครับ เป็นคลิปหนีบสามารถหนีบแบงค์ได้นะฮะ คันนี้ อุ้ยแล้วรถคันนี้ดีมากเลยฮะ Mad Mike Drift Attack นะครับ เป็นรถที่ Hot Wheels ออกแบบเองนั่นแหละ แต่ว่ามี Mad Mike นะครับ เป็นดีไซเนอร์คนหนึ่งมาช่วยดีไซน์ แล้วออกมาแบบดีอ่ะ คันนี้นะ ถ้าถามผมว่าเก็บคันไหนดีคันนี้ใช้ได้นะฮะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูลึกๆเลยฮะสำหรับคันนี้นะครับ เอาบาร์บี้สีที่สองเข้ามานะฮะ อันนี้เป็นสีฟ้าเนาะ ชุด Hot Wheels Screen Time แต่ว่ามาซะยับเชียวนะ โป้ง Hot Wheels แล้วนะ <laughs> ไม่ยับขนาดนี้ Primus จี ที เอ็กซ์ นะครับ สีฟ้าอันนี้ก็อย่างอื่นไม่เท่าไหร่ แต่ว่ายับอีกเช่นเดียวกันนะครับ ยัดแรงไปหน่อยมั้ง อ่ะคันนี้รถสวยอีกหนึ่งคันนะครับ Alfa Romeo ที่เป็นสไตล์แรลลี่นะครับ สีขาวสีที่สองนะ ก่อนหน้านี้ออกมาแล้วนะครับ เป็นสีแดงนะครับ อันนี้ออกเป็นสีขาว เออมาจอดคู่กันน่าจะสวยนะครับ สองคันนี้ อ่ะต่อไป Laying Lowrider นะครับ รถสีเขียวลายสวยๆ อันนี้ออกมากับหลังที่แล้วไปแล้วเรียบร้อยนะ อันนี้เราก็มาเห็นกันอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ Pontiac Firebird นะครับ สีที่สอง สีขาว สีแรกเป็นสีฟ้านะครับ Pontiac Firebird ก็ออกมาทั้งหมด สอง แบบในปีนี้ออกรุ่นปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ กับ หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ คันนี้เป็น หนึ่งเก้าแปดสี่ Pontiac Firebird อ้าว Honda Super Cub อีกหนึ่งคัน แล้วก็ อุ้ยคันนี้ดี อันนี้ดีนะครับ Audi เก้าสิบ Quattro นะครับ สีแดง คันแรกเนี่ยเป็นสีขาว คันนี้เป็นสีแดง สลับกับเมื่อกี้ Alfa Romeo คันแรกเป็นสีแดง คันนี้เป็นสีขาวนะครับ ชุด Retro Racer เหมือนกัน อ่า แล้วก็รถ Jeep นะครับ คันนี้รถใหม่ปีนี้เช่นเดียวกัน Jeep เอฟ ซี นะครับ รถเท่ๆจาก Jeep เนาะ ดูดีเลยทีเดียว อ่า แล้วก็คันสุดท้ายของฝาพิภพคันแรกนะครับ Rocking Railer นะ รถสไตล์รถแข่ง Drag มั้งนะ น่าจะใช่นะครับ เพราะมากับชุด Drag Strip อ่า ฝาพิภพคันต่อไปมาลุยกันต่อนะครับ Cadillac Sevilla คันที่สองนะฮะ โอ้ยคันนี้ไม่ใช่แค่ยับนะครับ อันนี้แพ็คแตกด้วย โอ้ยกุ้มใจเลย อ่า Dodge Viper เปิดประทุนนะฮะ อันนี้ก็ออกมาเท่ดีเนาะ สีแดงนะครับ แล้วก็ Dodge Charger ห้าร้อย คันที่สองนะครับ ชุด Then Now แล้วก็มีอะไรอีก อ่า Mad Mike คันที่สองนะครับ อู้ ดีจังเลยมาสองคันเนาะ นึกว่ามาคันเดียวนะฮะ โอ้ย ตูน Porsche คันที่สามนะครับ เป็นรถที่ไม่ใช่แบทแมนที่มาสามคัน โอ้โห ดีมากๆเลย โอ้ย คันนี้ Super Treasure Hunt ไหม ว่าถึงไม่ใช่ก็เท่นะครับ แล้วก็ปรากฏว่าไม่ใช่จริงฮะ Volvo สองสี่ศูนย์ Drift Wagon นะครับ ไม่ใช่ Super Treasure Hunt ไม่ออก <laughs> ไม่ออก ไม่มีดวงเลย แย่มากนะครับ อ่าคันต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถตำรวจนะฮะ Dodge Charger Drift นะครับ ออกมากับชุด Hot Wheels Metro สีขาว เพิ่งออกมากับลังนี้นะครับ เพิ่งเคยเห็น El Camino คันที่สองนะครับ แล้วก็ Audi Sport Quattro คันที่สองเช่นเดียวกัน อันนี้คันที่หนึ่งนะครับ Lightning Bug รถใสๆมองเห็นข้างในด้วย แล้วก็มีอะไรอีก Land Rover Series ทู นะครับ คันที่สอง อ่ะอันต่อไปไม่ใช่รถแต่เป็นเรือ เอ๊ะหรือเป็นรถนะครับ Mad Splash สีที่สองนะครับ สีแดง แล้วก็ Hot Wheels Papa Wheelie รถแปลกๆเนาะเหมือนล้อไปอยู่ข้างหลังไม่ใช่อยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ถึงเวลาของ Treasure Hunt ของเรา อุ้ยคันนี้ดีซะด้วย Volkswagen Baja Bug นะครับ ชุด Baja Blazer คันนี้เป็น Treasure Hunt ประจำลังนี้ เห็นลูกไฟเงินข้างหลังชัดเจนมากๆนะครับ แล้วก็ลูกไฟบนตัวรถเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะครับ อยู่ตรงตำแหน่งนี่ หลังกระจกหลังน่ะนะ แล้วเราก็มีคันต่อไปครับ Laying Lowrider รถโหลดต่ำของ Hot Wheels นะครับ แล้วก็คันนี้ผมรีวิวไปแล้ว Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Lightning Custom นะครับ คันนี้รายละเอียดดีมากนะ ถ้าเจอก็ต้องเก็บนะครับ เป็นคันที่ยอดเยี่ยม อ่าแล้วมีอะไรอีก อ่าเริ่มด้วย Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ เอส ที ไอ คันที่สองนะครับ แล้วก็ Tesla Roadster อันนี้เห็นกำลังที่แล้วมาแล้วชุด Then and Now แล้วก็มีรถใหม่นะครับ Classic ห้าสิบห้า Nomad อันนี้ชุด Hot Wheels Wagons เนาะเป็นรถคลาสสิกนะครับ ออกมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกเก้า แน่ โอ้โห นานมากเลย McLaren Solus จี ที คันที่สองนะครับ แล้วก็ Lightning Bug เครื่องบินอีกหนึ่งลำนะครับ Water Bomber แล้วก็อันนี้ Jeep Scrambler เอ้ย อันนี้สวยอยู่เหมือนกันนะ ถ้าใครเป็นสายรถ Jeep นะครับ อันนี้น่าเก็บ แน่นอน แบทแมน สามคันก็ต้องมานะครับ แบทแมนคันที่สาม แล้วก็รถใหม่อีกหนึ่งคันที่เพิ่งออกมากับลังนี้นะครับ Heavy Hitcher รถยกรถลากนะ คันนี้ สีเหลือง อ่ะใครเป็นสายเก็บรถแปลกๆ รถไม่ธรรมดาก็น่าจะจัดมานะฮะ คันนี้ อ่ามีอะไรอีกครับ Rocking Railer นะ คันต่อไป แล้วก็ Mad Manga เฮ้ย ผมชอบคันนี้มากเลยนะ ทั้งรูปทรงมาแล้ว มันจะเป็นแบบอิตาฉา เป็นรถแบบรถแต่ง แต่ว่ารอบนี้มาแบบเรียบร้อยมาเป็นรถตำรวจเลยนะฮะ ก็ขัด character กันหน่อยฮะ แปลกดี Hot Wheels ไม่รู้คิดอะไร เอาแล้วก็ดีอีกหนึ่งคันนะครับ Ford Mustang Boss สามศูนย์สอง ลาย Falken นะฮะ อันนี้ก็ลายสวยรถคลาสสิกด้วยเข้ากันเป็นอย่างดีเลยนี่นะครับ Falken ก็เป็นทีมแข่งรถนะครับ ที่บริษัทเนี่ยเป็นบริษัทยางที่คอยสนับสนุนการแข่งรถนะครับ แบบนี้ อ่าแล้วก็รถใหม่อีกหนึ่งคันสำหรับลังนี้นะครับ Dune Cruiser สีน้ำเงิน เออ แปลกตาดีนะฮะ แล้วก็ Primus จี ที เอ็กซ์ คันที่สองนะครับ Jeep เอฟ ซี คันที่สอง แล้วก็มีตูน Twin Mill Mitsubishi Pajero Evolution คันที่สองนะครับ แล้วก็ Celerio จี ที คันที่สองอีกเช่นเดียวกัน ขาดอะไรเนี่ย อ้าวอันนี้เพิ่งมานะครับ Datsun Wagon คันแรกเนาะ Super Treasure Hunt ประจำลังที่แล้วนะครับ แล้วก็คันสุดท้ายก็คือ Rescue Duty สีที่สองครับ สีแดง คันนี้เราเป็นสีน้ำเงิน แต่ว่าอันเนี้ยลังสุดท้ายของปีแล้วนะครับ แต่ผมยังได้รถไม่ครบเลยอ่ะ สองร้อยห้าสิบ คันเนี่ย เขาออกมาไม่ครบขาดไปคันหนึ่ง ผมเช็คแล้ว อันเนี้ยฮะ Lincoln Continental นะครับ ผมไม่ได้อ่ะ แล้วมันจะอยู่ไหน อยู่ลัง A แน่ๆเลย เดี๋ยวต้องมากับลัง A สองพันยี่สิบสี่ แน่เลยนะครับคันนี้ ถ้าอยากดูแกะลัง A ต่อก็ต้องกด subscribe ช่อง Zunggag นะครับ แล้วกดไลค์กดแชร์คลิปไปด้วยนะ แล้วใน Facebook นะครับ มีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters ครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ บนลังนี้มีเรื่องลึกลับ คือมันมีรอยเขียนด้วยดินสอนะฮะ เป็นตัวเลขสามตัว เจ็ดสิบห้า หกสิบเอ็ด ยี่สิบเก้า มันคืออะไรกันนะ มาจากโรงงาน หรือว่ามันคืองวดต่อไป